ครับก็สวัสดีครับมาลอยกระทง พระจันทร์ มีก้อนเมฆบังนะครับ พระจันทร์ของเรานะครับมีก้อนเมฆบังนิดหน่อยนะครับ การลอยกระทง กับบรรยากาศทุ่งนา <laughs> ไม่ได้ไปลอยที่เหมือนเขานะครับ เราก็จะลอยเอา ในที่นาของเรานะครับเพราะว่า กว่าจะเตรียมตัวให้คุณเลนๆไปได้นะครับ ก็เลยต้อง มา ลอยคนเดียว แต่สองอันเลยนะครับ เพราะว่าเศษที่เหลือนะครับ จากฝีมือคุณหลานๆทำเอาไว้นะครับ เขาทำไว้เกินนะครับตัดไว้เท่าไหร่เขาก็ทำไว้เท่านั้นนะครับ <laughs> ตัดไว้10อันเขาก็ทำ10อัน <laughs> ที่แรกนึกว่าจะเอาไปขายที่ไหนได้ <laughs> ไม่มีอะไรที่จะ ได้เขาก็เลยทำเอาไว้นะครับ เราก็เลยมาลอยกระทงกันนะครับผมนะครับ ซึ่งการลอยกระทงก็เป็นเพียงแค่การที่เรา จะบูชานะครับลอยกระทงคือการบูชาพระแม่คงคาและพระแม่ธรณีซึ่งให้ พวกเราได้ อาศัย พึ่งบุญบารมีของท่านในการหาทำกินนะครับหาอยู่หากิน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการทำเกษตรเยอะแยะมากมายต้องอาศัยน้ำอาศัยผืนดินในการที่จะ ทำนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เราได้มาขอขมาซึ่ง พระแม่คงคาและก็พระแม่ธรณีที่เราได้ ทำการอย่างอื่นอย่างใดที่มัน ผิดพลาดไปหรือล่วงเกินเอาไว้นะครับลูกหลาน ที่อาศัยท่านอยู่อาศัยท่านอาศัยท่านได้ พึ่งบุญบารมีของท่านในการที่จะ ทำมาหากินของเรานะครับ ก็ขอ พึ่งบุญบารมีของท่านในการที่จะ จัดทำนะครับแล้วก็ ขอขมาต่างๆในการที่ได้ทำผิดไปล่วงเกินไปนะครับบางครั้งบางทีเนาะ กับการลอยกระทงของเรานะครับซึ่งมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะทุกวันนี้ไปหาเรื่องราวได้เยอะแยะ <laughs> ว่าไปครับมาครับมาลอยกระทงด้วยกันนะครับทุกคนท่านครับ ซึ่ง ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาก็ถือมืออีกแล้วครับในการที่จะลอยกระทงนะครับ สงสัยต้องเอาลงน้ำก่อนแล้วค่อยมาดูอีกทีนะครับว่า ทำอย่างไรเนาะ ลอยแบบไหนครับ แล้วหน้า ริมสระผมก็สูงด้วยเนี่ย <laughs> จะลงไงยังไม่รู้เลยขอ พิจารณาก่อนนะครับ ดูสิโอ้น้ำลงลึกมากๆเลยครับ ขอบสระก็ลงไป ชันมากๆนะครับ ขอเวลาทำการในการที่จะหาที่ลงก่อนนะครับไปครับ ครับ ก็ <laughs> อีกอันนึงมัน หนักหนักไม่เท่ากันมั้งครับ เขาทำดอกไม้หนักข้างหนึ่งครับ เอาลงไปก็คว่ำเลยนะครับ เนี่ยปีนลงไปซะจน เละหมดแล้วเนี่ย <laughs> ช่างมันนะครับ การที่เรามาลอยที่สระของตัวเองก็เป็นแบบนี้แหละครับ อีกอันหนึงก็พอลอยได้อยู่ อีกอันหนึงคว่ำนะครับ <laughs> เพราะว่าน้ำหนักมัน เยอะเกินเนาะ เอาไม่เป็นไรครับ ตาม ธรรมชาติของมัน <laughs> อย่าบอกนะว่ามาลอยกระทงเป็นคู่และอีกข้างหนึ่งต้องล้ม <laughs> อย่าไปว่ามันอย่าไปว่านะครับ นี่แหละครับกับวิถีของการที่เราจะมาขอขมาซึ่งพระแม่คงคาและก็พระแม่ธรณี นะครับ ในยาม ค่ำคืนโอ้ยพระจันทร์ก้อนเมฆยังปิดบังอยู่นะครับ ว่าจะให้ดูพระจันทร์สวยๆก็ไม่ได้ดูนะครับแบบนี้ ครับ นะ ผ่านไปครับ เพราะว่า ก้อนเมฆก็มีเยอะมากๆเลย ก้อนใหญ่ซะด้วยนะครับ เอาช่างมันนะครับ เรื่องปกติของธรรมชาตินะครับ ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ